เวลาเราเรียกวันนี้เราเรียกพ่อแม่ใช่ไหม มีใครเรียกแม่พ่อไหม แต่พระเจ้าเรียกแม่พ่อ เหตุผลเพราะว่า แม่มีอุปการะก่อนพ่อ นะ บุพการีบุพการะบุพพะแปลว่าแต่ก่อนกาลีกาละแปลว่าการกระทำใครมีการกระทำก่อนกันระหว่างพ่อกับแม่ แม่มีการกระทำก่อนคืออุ้มท้องมาก่อน นะ นี่ พระเจ้าก็เรียกเรียงตามลำดับอีกเห็นนะ นั้นพระเจ้าจะเรียกแม่พ่อก่อน เราเคยดูหนังเรื่องพวกดินน้ำลมไฟไฟลมอะไรมะ เขาจะพูดอะไรปัจจุบันนี้เราเรียกอะไรดินใช่ไหมแล้วน้ำแล้วอะไรต่อ ลม แล้วไฟ แต่พระเจ้าจะเรียกดินน้ำไฟและลม เราเรียกสลับ อันนี้เรียงตามอะไร เรียงตามการเกิดของสัตว์ที่ได้มหาภูตรูปสี่ สัตว์ที่เกิดในครรภ์เนี่ย พระองค์บอกเลย จะเป็นชิ้นเนื้อก่อน เรียกกะละละนะ จะเป็นชิ้นเนื้อก้อนเนื้อนะจากชิ้นเนื้อก้อนเนื้อคือดินจากนั้นเนี่ย เลือดจะเข้าไป คือน้ำ จากนั้นถึงจะมีความร้อนความอบอุ่นคือไฟ ออกมาปุ๊บต้องได้อากาศใช่ไหมตบก้นให้ร้องอูแวเนี่ยเอาอากาศเข้าไปคือลม เรียงตามลำดับ และเวลาตายเนี่ยอะไรหายไปก่อน ลม ลมหมดตายไหมตาย นะพอตายปุ๊บตัวเย็นไหมเย็นอะไรหายไปธาตุไฟ พอไฟหายไปน้ำเลือดน้ำเหลืองอืดใช่ไหม ธาตุน้ำเริ่มแตกออกมา ดินสุดท้ายใช่ไหมที่จะแตกสลายไปนะกระดูกนะเหลือกันเป็นร้อยปีพันปีแตกสลายสุดท้ายเห็นไหม พระองค์ก็พูดเรียงลำดับอีกนะ พวกเราได้ธาตุดินน้ำไฟลม เรียงตามลำดับการกระบวนการเกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการดับไปก็ย้อนกลับ เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำเป๊ะเลย นี่ เราศึกษาคำศาสดาไปเรื่อยๆจะเห็นว่าไม่มีใครในโลกเนี่ยพูดได้ขนาดนี้เป็นระบบมาก ระบบอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกระบบของพระองค์เองว่าสุคตวินโยระเบียบวินัยแห่งถ้อยคำของตถาคต ไม่มีใครในโลกทำได้พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น นี่คือความสามารถของศาสดาเรานะช่วยจำไว้ด้วยนะว่าพระพุทธเจ้าเราเก่งอย่างนี้ นะ เป็นความเก่งอย่างเดียวที่ อรหันต์ก็ทำไม่ได้ นะ